สวัสดีไมค์สวัสดีเมย่าคือเราเลิกเป็นเพื่อนกันเถอะทำไมล่ะก็ฉันมี Robux แล้ว bye ตอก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 สวัสดีเธอเป็นอะไรหรือเปล่าฉันไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเชิญเธอเข้ากลุ่มขอบคุณ สวัสดีทุกคนนี่คือเพื่อนไมค์เรา เมย่า ไมค์พวกเธอสองคนเคยรู้จักกันมาก่อนหรอใช่ ไม่ งั้นแนะนำตัวกันเปิดหน้าด้วย โอเค สวัสดีฉันชื่อไมค์อายุ 17 สวัสดี ฉันชื่อบาสอายุ 18 สวัสดี ฉันชื่อบอลอายุ 17 สวัสดี ฉันชื่อเมย่าอายุ 17 เปิดหน้าเลย นี่หน้าฉันสวยมากสวยที่สุดนี่หน้าฉันหล่อมากหล่อนี่หน้าฉันหล่อหล่อมากสวยงั้นงั้น เออนี่ไมค์วันเกิดเธอวันไหนหรอ พรุ่งนี้นะหรอใช่นี่บอลอะไรเดี๋ยวเราแอบเติม Robux ให้ไมค์ดีไหม ดีดีนี่ใครเติม Robux ให้ฉันนะ เธอชอบไหมล่ะ ฉันชอบมากๆเลย ขอบคุณนี่เธอดูนี่สิ อะไรหรอนี่มันเมย่า พี่บาสพี่บาสอะไรดูนี่สิ นี่มันเมย่า ที่จริงฉันอายุ4 ขวบหน้าเธอละนี่หน้าฉัน เด็กน้อย พี่ขอเตะน้องออกจากกลุ่ม